หุ้ย ถ้าว่าพี่พี่พี่ตีแบบไม่แพงมากนะเนี่ย ใช่ไหม
ไม่ค่อยแพงนะ
ไอ้เหี้ยดวงดีว่ะวันเนี้ย
ไปไหนไปไหนต่อไปเนี่ยท่อเลยปะ
ไอ้เหี้ย ไปด่าพวกมันต่อได้ปะจะได้ดวงดีอีกมา
อ่าได้ได้ได้
<laughs>
เอ้ย
เงินแล้วไปตำรวจเลย
พี่เอกเล่นไอ้นี่ดิอ่ะหัวหัวมันอะไอ้เหี้ยแม่งเอามาเลยอะ
พี่ติดในตัวปัดไอ้หมวกหมวกเปเปหลังอะ
เออ
ใครอะ
<laughs> พี่ปีนมันเองมันหัวแก๊งมันไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
เออ
ใช่เหรอไอไอ
ใช่
เด็กมาเลย
หัวเขียวอะเหรอ
ใช่ตอนก็ตอนมันขอจบรอบรอบก่อนอ่ะก็คือ
มันบ้านะบอกก่อน
ไอ้เหี้ยเนี่ยต้องแบกหน้ามาขอโทษอะบอกน้องไม่ไหวน้องไม่ไหว
<laughs> ไม่ก็ตอนแรกพี่ด่ามาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใส่หมวกอะพี่ด่ามาในร้าน
รอให้มัน
แล้วมันเงียบมันให้น้องมาด่าแต่ไอ้เหี้ยหัวฟ้านี่เข้ามาแบบเครื่องแรงจัดเลย มานั่งด่าใส่พี่ไอ้เหี้ย แม่งหนีไอ้สัตว์ ที่หัวน้ำตาลนี่ก็เครื่องแรงไอ้สัตว์แกงหก
<laughs> มาที่แต่สุดท้ายนะ
<laughs> เออมาเท่หนีหมดไอ้เหี้ย เขาเรียกว่าปอดทองคำไหมอย่างเงี้ย
แต่สุดนะ
แต่ถ้าพี่กินเหล้าถ้าพี่แบบกินเหล้าดูดบุหรี่พี่ทำอะไรอย่างงี้ไม่ได้จริงนะ
ทำไมวะพี่
ไม่รู้ดิ
เหนื่อยง่ายเหรอ
ใช่แต่พี่เป็นคนแบบไม่นี่ไง เลยปอดปอดบริสุทธิ์อ่ะ
อ่า
พี่เต๋รับและน้องที่ร้าน
บัตรไม่ได้แต่งเหรอพี่
ใช่ปอดไม่แต่งปอดไม่แต่ง
จะบอกเลย
พี่ไม่เอาเรื่องพวกนี้เลยเหรอพี่
ไม่เอา
พ่อไม่มีคนเล่นแล้วมั้ง
เชี่ยไว้ขอบคุณครับน้องชายเฮียแม่งได้จับของไอ้นี่ว่ะ
เซ็ตเซ็ตได้ลั่นละเซ็ตพี่อะเซ็ตแบบครบแล้ว
รออะไรอ่ะ ไอ้เฮียแม่งแม่งด่าพี่ในดอกด้วยไอ้เฮียมึงแม่งตีเลือดไม่ลดเลยไอ้เฮีย ตีไม่ติด
ไม่มัน
ไม่ติดเลือดเลยไอ้สัตว์
มันไอ้นี่มันมันไอ้นี่มา
แม่งแอคจัดเลยไอ้เฮีย
มันรู้เหรอ
รู้รู้เยอะ
มันดู ก็มันก็น่าจะดูพี่อ่ะ
ตอนเนี้ยเหรอพี่
แค้นอ่ะแค้นจับใจอ่ะเฮียแอบดูหาผม
ขอเดียวนะงานนี้ขอเดียวนะ
<laughs>
แต่มันแอบดูจริงไอ้เฮียขยะ
อ่าอ่าเชื่อเชื่อจริง
สไตล์เป็นงั้นแหละไอ้เฮียตอนนี้มันน่าจะนั่งยิ้มอยู่อ่ะ น่าจะรู้ตัวเองอยู่ไอ้เฮีย ทำไงก็ได้อย่างนั้นแหละไอ้เฮียเจอกูเลยเลยเลยนี่ไงเลยสั่นเนี่ยเลยสั่น
โอ้ยเรียบร้อยเฉย จริงนะ
เพราะตัวจริงมันไม่เหมือนในนิยายจ้ะ
ใช่ครับพี่
โอ้
ไอ้เหี้ยไม่มีคนแล้ววะ
ไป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 เถอะวัน
ไปไหน
พักเหรอพักเหรอ
พักละพักละหมดแล้ว
ไว้พอด
ไวไหลตีสองอะเนี่ยอยู่รู้รู้ไหมนี่แล้วอยู่ถึงอยู่ใน
เออว่ะ
เออ
เมืองถึงตีสองแล้วเนี่ย
เราด่าเราด่ากับมันเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
เออว่ะ
เลยเหรอ
นานอยู่อ่ะก็นานอยู่อ่ะ
นานอะ
ก็ครึ่งชั่วโมงอยู่ปะได้ครึ่งชั่วโมงอยู่ พี่เคยนั่งเล่นเกมโทรศัพท์อ่ะมันเป็นเกมโทรศัพท์แบบว่าแนวแบบว่าอนิเมะใช่ปะ
เอาพี่
เป็นแบบว่า Slayer Slayer อ่ะ
เอาบอลเดินตีกับคน
เคยด่าเคยนั่งด่าใครไม่รู้ที่อะไรแม่งท้าพี่แรปในไลน์ฮะ พี่ก็โหลดไลน์เลยเฮียหัวร้อนจัดเลยตอนนั้นปากดีอะ
อ่าพี่
นั่งด่าแม่งอ่ะตั้งแต่ เที่ยงคืนอ่ะยันสิบเอ็ดโมงอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ดิยันประมาณบ่ายสองบ่ายสามอ่ะ
อุ้ย โคตรนานอะ
แต่แต่พี่เพิ่งมารู้ว่ามันเอาพัดลมจ่อไมค์พ่อแม่มันเดินมาเรียก ไอ้เหี้ย
แล้วพี่ก็ไม่ฟังมันเหรอ
ไม่ฟังเลยพี่ก็ด่าพี่พี่แค้นเลยเหี้ยไม่เอาพี่แค้นกว่าเดิมอีก
อ่า
ไม่เอาพัดลมจ่อไมค์อะแบบเหมือนมันด่าอยู่อะ
อ่า
อย่าบอกนะว่าไอ้หัวเขียวที่ใส่หมวกในร้านคือหัวแก๊งมันอะ
เราแก๊งมัน
ใช่
ใช่เหรอพี่ก็ด่ามันอยู่ไอ้เหี้ยหัวไอ้เหี้ยใส่หมวกมึงด่ามึงปากดีเหรอพี่ด่าอย่างเงี้ย
พี่เต๋
<laughs> พี่ก็ด่ามันอยู่แต่มันเงียบมั้ง
อันนี้ไงเออรออะไรอ่ะมันก็เรียกเลยเดี๋ยว
กลับไปแล้วครับ
ฟอร์มไอ้เหี้ยอยู่ต่อหน้าหัวหน้าแล้วแบบเสียหน้าไม่ได้โดนด่าไอ้เหี้ย
ไอ้ไงก็จะมารอ
แต่เข้าใจมันแหละใช่ปะล่ะแต่ก็เข้าใจมันอยู่
ใช่
แต่ก็ step เดิมอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาแม่งอีกไอสัตว์หมันไส้ไอ้เหี้ยขยะ
ผิดไป เอ็งได้ปะเอ็งรัวแบบนี้ได้ตลอดปะเอ็งดูดบุหรี่บ่อยอ่ะไม่ได้หรอก
อ่ะ ใช่
เอ็งดูดบุหรี่บ่อยอ่ะ
ไม่ได้จริงนะ
อันนี้รัวจัดอ่ะ
เฮ้ยไอ้ดอกแปดเล่นปะ
พี่เธอเล่นเล่น airdrop ไหม
อีกสักหน่อยปะ
เอามาดิ
เล่นได้ปะ
ได้
โอ้โหไม่มาเสิร์ฟถึงที่เลยว่ะเนี่ย
มาดิน้องชายมาดิแปดคนแปดคนมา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  เนี่ยเอาตามในวอลเนี่ย
เนี่ยเชี่ยสัตว์อุ้ยเฮ้ยเนี่ยไอ้เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเนี่ยแม่งยังไม่ถึงไหน
พี่มาร์ตินเอากาแฟไปเพื่อผมหน่อยได้ไหมพี่มาร์ติน
ได้ได้ได้เดี๋ยวไป
อย่าลืมเอามานะผมจะหลับละ
ไป
เฮ้ยมันนินทาเราในดอกเว้ยมันนินทาเราในดอกเว้ยแม่งเงียบพอดีไว้ตอนตอนพี่ลงมานินทาไอ้เหี้ยขยะ
จ้าเอ๋พี่เหรอ
ใช่
ไม่ไม่ต้องละพี่มาร์ตินไม่ต้องละ
แกคุณไม่สามารถแอดดอกครอบครัวคืออะไรครับ
อ่ะ
เองจะไปเข้าเมือง
เลขสองนะ
<laughs> เออผมได้ยินละนั่งพูดกับไอ้เหี้ยวซนอะ
เหี้ยแกงขยะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็เป็นเหี้ย
ตีบ่ายควายตีบ่ายควายเฮียแกงขยะตีบ่ายควายเอ้ยก้มไปก้มไปรู้เรื่องรู้เรื่องไอ้ลูกน้อง รู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่องเว้ย รู้เรื่องรู้เรื่องก้มหน่อย ไม่นินทาเลยเว้ยนินทาเราในดอกไอ้เหี้ยขยะจัดเลยเห็นปะ ขี้นินทาจริงไอ้เหี้ยแก๊งสองเหี้ยเนี่ย
อ่าเว้ย
ใช่ เอ้ยไอ้ดอกคาสี่นะเนล
ครับผม
ใครอีกอะ ดัด
ไอ้เหี้ยต่อสองว่ะ
วันนี้มีห้า
ต่อสองยังได้
กันก่อนพี่
หรือไม่
พี่เต๋อไปเล่นไหมถ้าไปเล่นผมจะไป
อ๋อเล่นเลย
พี่เวทนอร์เวย์นอร์เวย์ได้ไปแชมป์บอลโลกป่ะพี่ว่าได้ไปป่ะผมว่าได้พี่ว่าได้นะ
พี่ไม่รู้ว่ามันดูไงวะ
แชมป์โลกเอ้ยไปบอลเตะบอลโลกอะ
มายังมายังคาสี่นะ
ค่ะมันแข่งเป็นสายแล้วพี่ แต่เหมือนจะได้นะนอร์เวย์ โดดพี่มอสปีนี้นอร์เวย์ได้ไปป่ะพี่เอ้ยบอลโลกพี่ว่านอร์เวย์ได้ไปป่ะ
เราเลยได้ไปร้อยแล้วครับ
ได้ไป
ร้อย
สวยครับ
ได้ไปร้อย
เดี๋ยวตอนพี่ด่ามันเองไปนั่งด่าเองไปนั่งด่ามันมาเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ร้านเสื้อผ้าพอดี
เออ
มาพร้อม มามาที่หลัง
แต่เคียใส่หมวกเดี๋ยวกูตบหมวกหลุดเลย
ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนอ่ะ
พี่ไปดูเขาเตะอะ
ไม่ต้องจับคู่ปะลุงเนี้ย
ได้ดูไหม
ต้องต้องเหมือนเดิมอะ
ไอ้มอสไอ้มอสมึงด่ามันเลยนะมอสเคีย
ครับพี่
ไม่ปากดีไอ้สัตว์
ให้เอาจริงเลยมั้ย
คุณพัดด่าไหมเนี่ย
ด่าไม่ได้เดี๋ยวหลุด
สวัสดเอาจริงเลยนะเอาจริงเลย
เอาได้ได้
จับคู่ไป
ไอ้มอสชูไว้ไว้หน่อยเพื่อน
อ้าวอะไรอะเพื่อนตัวลั่นนะ
โอ้ไอ้เหี้ย
มอสไม้อะไรเนี่ยมอส
ไม้แปดอะ
อุ้ย
เจนพี่เซ็ตเรียวผัดมันของมันแน่นทุกคน
เที่ยของจริงว่ะ
เห็นเฮี้ยว หลายอันจัดขออันหนึงได้ป่ะพี่
ใครนะใคร
อะไรชื่อน้ำมนต์อะไรหัวล้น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 
ของแน่นนะของแน่นนะ ไปขอดิ
ใช่เหรอพี่ขอได้เหรอ
ของแน่นตึบอะ
เห็นเมาส์เป็นรูอะไรอันอะขออัน
ก็แพงๆทั้งนั้น
ไม่ได้ตีใครเลยเราไอ้เหี้ยควายสองตัวขวิดกันเองพี่
ไปผิดกันอีกแล้ว
ก็ผมวิ่งไปแม่งยืนนินทา
มาดิไปยืนไปยืนด่ามันฟรียืนด่ามันฟรีดิยืนด่ามันฟรีดิมาดิมาดิ
เออได้ปะ
มาดิมาดิ
รอรอด่ามันทีเดียวเลยพี่อาเดอร์
กำลังพูดเลยกูต้องอัญเชิญไหมแม่งพูดอยู่อะ
เออ
เดี๋ยวมันยืนคุยเยอะ สะดุ้งสะดุ้ง
สวัสดีครับวันนี้จะมาดูสารคดีควายขวิดกันนะครับวันนี้นะครับ เอ่อแซดแซดแซด ทีวีนะครับดูควายขวิดกันนะครับดูครับ
สู้สู้
ตอนนี้ควายควายสีกลมขวิดกับควายขาวครับควายเผือกครับดูครับ นี่ครับดูครับตีกันไปตีกันมาขวิดกันไปขวิดกันมานะครับ ควายพันธุ์นี้น่าจะเป็นควายที่น่าจะเป็นที่โง่ที่สุดใน Familie นะครับ ถามว่า Familie คืออะไรเนี่ยเป็นประเทศประเทศหนึ่งนะครับผม ดูครับดูควายควายขวิดกันครับดูครับกินกันไม่ลงครับโอ้โหควายขวิดกินกันกินกันไม่ลงครับดูดิครับดูควายขวิดกันครับโอ้โห
ต้องรอก่อนป่ะพี่ต้องรอจับมา
กินกันไม่ลงเพราะอะไรครับเพราะว่าควายเหมือนกัน
กินกันไม่ลงเลยดูดิ โอ้กินกันไม่ลงนะเพราะว่านี่ครับเตรียมกันครับเตรียมกันครับสายเตรียมสายเตรียม
ไปบอกเอ้ย
เพราะควายสองพันนี้ครับเป็นควายที่แบบว่าทำอะไรก็รู้กันนะครับผมสายเตรียมชอบเอาเปรียบนะครับแล้วก็
บอกลูกที่แล้วเอาไปแล้วนะเว้ยลูกนี้ขอ
ควายพวกนี้จะเป็นประเภทที่แบบว่าพออยู่กับฝูงตัวเองก็จะปากดีนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเหมือนแบบว่าเหมือนคนสักเท่าไหร่ ดูครับดูดูระหว่างสองควายนี่ครับ
โอ้กากอีกแล้วไอ้เหี้ยหกศูนย์เหมือนเดิม
ดูดูดู ดูครับดูดู
อุ้ย
ดูควายขวิดกันครับดูควายขวิดกันนี่ดูดู ควายชนกับควายครับตอนนี้ควายชนกับควายครับควายปามีดครับมีควายปามีดครับหนึ่งมีควายปามีด
เออ
มีควายปามีดด้วยครับ
ไอ้ควาย
นี่ครับมีควายมีควายก็เหยียบศพด้วยครับ โอ้ยควายถีบอีกแล้วครับควายถีบอีกแล้วมีควายถีบอีกแล้วครับ
ควายจริงไอ้เหี้ยอย่างควายโอ้ควาย
จริงๆตัวไม่ลำนะครับจริงๆตัวไม่ลำต้องก็แก้ข่าวนะครับควายควายถีบครับ
ควายชิบหายควายก็มึงควายไงไอ้เหี้ยควาย
<laughs> ไอ้เหี้ยมันโดนเราด่าอย่างนี้ทุกวันมันก็มันก็ไอ้นี่อะนะหัวเสียนะ
เก็บกดอะพี่ เก็บกดอะ
เด็กเก็บกดอะเวลาป่ะ
ไอ้ดัตมึงฟังกูมันจะนั่ง ดัต
เฮ้ยมันจะเล่นปืนนะกินยากันกันด้วยนะ
ครับพี่
กินยากันเลยนะ
อ่าได้ยิน เอาเลย
ไอ้เหี้ยกูก็ดกไปเฮ้อะ
กูว่าแล้ว
โอ้ดกไปหนึ่งขวด
ไม่เป็นไรหรอกมีขวด
ก็เผย
ผมมีนะพี่เอาไหมยากัน
ไอ้ที่เดี๋ยว
ไม่คนมันน้อยคนมันน้อยมึงดูดิแป๊บเดียวก็จบแล้ว
เดี๋ยวกูส่งกูกินเหมือนมันเล็งอ่ะกูต้องเปิด
แล้วถ้ามันโดนสีเทาอ่ะ
โอ้ก็ควายครับพี่ ต้องจับฉลากว่าไหนเนี่ยหรือจบปุ๊บวิ่งเลย
น่าจะเล่นได้เลยแต่น่าจะต้องรอรีป่ะ
ลองก็ตื่นครบอะ
เฮ้ยพี่อยากเอาแล้ว
ไม่พ้นสนับแน่แต่ถ้าเป็นไอ้เฮียฮกซุนอะเล่นสนับร้อย
ใช่เพราะว่าจะเน้นต่อยอย่างเดียวเน้นขัด
เน้นลุมอะชอบมันลุมผมอะ
อุ้ยโดนตีสอง
เอาไอ้เหี้ยเรียบร้อยป่ะเนี่ย
มันโดนคนไล่ไฮไลท์นะ คนไล่ควายอ่ะมีอยู่จริง
เข้าข้อกับพี่ไล่เข้าข้อ
ใช่ใช่เฮ้ยจะเอาปาดไม่เป็นเอา
ไปเข้าไปเล่นอีก
เอาไอ้เหี้ยเอา
เอาสับไปอีกโอ้โหทั้งหมด
โอ้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวช่วยกันกันเลยพี่
แม่งมาโชว์เหี้ยอะไรกูเนี่ย
ต้องกินยากันหวะไม่งั้นไม่ได้หวะแม่งชอบยิงเลย
มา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 
ขออนุญาตดื่มเลย เอาเลยมือปืนเอาเลยเปิดเลยมือปืน
ตายสองกูตายสอง
บอกแล้ว
เล่นข้างในไปก่อนนะ
ผมช่วยอยู่ไหม
โอ้ยจะตาย สวย สวย
พี่โค้งเลยพี่โค้ง
สวย ใครวะเนี่ยพี่มาตินสวยฉลาดจัด
เอาเล่นที่ไหนพี่ยิงให้ จะหมดละ
พี่พี่พี่ถือปืนยาวเลยนะถือปืนยาวเลยนะพี่
ได้
ไม่ไม่ต้องกลัวยังไงมันก็ ชุบเรื่อย
ชุบชุบชุบ
ๆเวงไอ้เหี้ยงั้นเนี่ย
เยอะไป
โอ้โอเคพวกกูมด เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ ไอ้มดมึงรีเพื่อนดิเพื่อน เออ สวยเพื่อนแล้ว โอ้ไอเฮียมอดไอเฮียมอดไปเล่นเฉย กูว่าแล้วมึงนี่ไม่พ้นไม่ชุบจริงๆ
ไอ้ไอ้เหี้ย ไม่รู้เว้ยผมมาแล้วผมผมกระเด็นออกนอกวงเลยเมื่อกี้